สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นนะครับในฉนวนกาซาที่มีการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซานะครับและข่าวประเด็นนี้เกี่ยวข้องกับสหรัฐอเมริกานะครับที่มีประธานาธิบดีอย่างนาย Donald Trump ออกมาประกาศลั่นว่าจะไม่ขอทนแล้วนะครับหลังจากที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสประกาศเลื่อนการปล่อยตัวประกันไปนะครับพี่น้องหลังจากที่ก่อนหน้านี้บอกว่าจะปล่อยตัวประกันรอบต่อไปในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2568 หรือวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับแต่กลุ่มฮามาสกลับมาเลื่อนออกไปอีกทำเอา Donald Trump นะครับของขึ้นมันอย่างมากนะครับรายงานนี้ก็ประกาศยื่นคำขาดต่อฮามาสนะครับว่าขอให้ปล่อยตัวประกันทั้งหมดภายในเที่ยงวันเสาร์นี้นะครับไม่เช่นนั้นจะหาว่าไม่เตือนโดยสำนักข่าวต่างประเทศได้รายงานไว้ว่านาย Donald Trump ประธานาธิบดีคนที่ 47 ของสหรัฐอเมริกาเรียกร้องให้ยุติการหยุดยิงในกาซาหากตัวประกันทั้งหมดไม่ได้รับการปล่อยตัวภายในเที่ยงวันเสาร์ที่จะถึงนี้หลังจากที่ฮามาสประกาศจะเลื่อนการปล่อยตัวประกันออกไปประธานาธิบดีของสหรัฐกล่าวว่าเขาจะเรียกร้องให้สงครามกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งหากตัวประกันทั้งหมดไม่ได้รับการปล่อยตัวภายในสุดสัปดาห์นี้พร้อมขู่จะตัดความช่วยเหลือที่ให้แก่จอร์แดนและอียิปต์โดย Donald Trump นะครับเสนอเมื่อวานนี้นะครับพี่น้องที่ประกาศว่าให้อิสราเอลยุติการหยุดยิงในฉนวนกาซาซะแล้วกลับมาสู้รบอีกครั้งหากตัวประกันที่เหลือทั้งหมดยังไม่ได้รับการปลดปล่อยภายในสิ้นสัปดาห์นี้หลังจากที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสระบุว่าจะเลื่อนการปล่อยตัวประกันทั้งหมดที่จากเดิมฮามาสกำหนดว่าจะปล่อยตัวประกันรอบต่อไปในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับแต่ฮามาสกลับมาเลื่อนออกไปซะงั้นนะครับพี่น้องทำให้เกิดข้อสงสัยอีกครั้งว่าการสงบศึกที่ตึงเครียดนี้จะได้ผลจริงหรือไม่โดยนาย Donald Trump นะครับให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวอิสราเอลว่าอาจยื่นคำขาดและกำหนดเส้นตายภายในเที่ยงวันเสาร์นะครับหากฮามาสไม่ปล่อยตัวประกันออกมาโดยเขาอาจพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูแต่แสดงความกังวลเกี่ยวกับชะตากรรมของผู้ที่ถูกคุมขังโดยคาดการณ์ว่าหลายคนไม่สามารถรอดชีวิตได้หากไม่ได้รับการปล่อยตัวในวันเสาร์ที่จะถึงนี้เท่าที่ผมทราบหากตัวประกันทั้งหมดยังไม่ถูกพาตัวกลับภายในเที่ยงวันเสาร์นี้ซึ่งผมคิดว่าเที่ยงวันเสาร์จะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดหากกลุ่มฮามาสไม่ยอมปล่อยตัวประกันผมขอเสนอให้ยกเลิกเรื่องนี้และปล่อยให้เรื่องทั้งหมดยุติลงและปล่อยให้เรื่องบานปลายมากขึ้นและหากมีสงครามเกิดขึ้นอีกครั้งในกาซาจะเต็มไปด้วยนรก Donald Trump กล่าวนะครับในถ้อยแถลงที่เขาให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวต่างประเทศนะครับและความคิดเห็นของทรัมป์นั้นมีขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ฮามาสประกาศว่าพวกเขาตั้งใจจะเลื่อนการปล่อยตัวประกันชาวอิสราเอลครั้งต่อไปที่วางแผนไว้ตอนแรกว่าจะปล่อยตัวในวันเสาร์และฮามาสบอกว่าจะมีการเลื่อนการปล่อยตัวประกันออกไปจนกว่าจะมีการแจ้งให้ทราบครั้งต่อไปเพื่อตอบโต้กับสิ่งที่ฮามาสอ้างว่าอิสราเอลละเมิดข้อตกลงหยุดยิงตัวประกันที่ดำเนินการอยู่ว่าอย่างนั้นนะครับซึ่ง Donald Trump นะครับได้ประชุมครั้งล่าสุดนะครับที่สหรัฐอเมริกาโดยทรัมป์แสดงความไม่พอใจต่อสภาพร่างกายของตัวประกันชาย3คนที่รับอิสรภาพเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับโดยมีลักษณะผอมแห้งและถูกทารุณกรรมทางจิตใจ ประธานาธิบดี Donald Trump ดูเหมือนจะไม่สนับสนุนการปล่อยตัวแบบขั้นบันไดที่ตกลงระหว่างอิสราเอลและฮามาสภายใต้ข้อตกลงหยุดยิง แม้ว่าเขาจะเป็นแรงผลักดันเบื้องหลังของข้อตกลงหยุดยิงและการปล่อยตัวประกันก่อนที่จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 19 มกราคม 2568 ที่ผ่านมาก็ตาม โดย Donald Trump กล่าวว่าเราต้องการตัวประกันทั้งหมดกลับคืนมาและปฏิเสธการปล่อยตัวแบบค่อยเป็นค่อยไป โดยจากสิ่งที่ฉันเห็นในช่วง 2 วันที่ผ่านมา เกรงว่าตัวประกันไม่น่าจะมีชีวิตอยู่ได้นานทรัมป์กล่าวเสริมนะครับพี่น้อง ขอให้ฮามาสปล่อยตัวประกันทั้งหมดในวันเสาร์ตอนเที่ยง ไม่เช่นนั้นสถานการณ์ก็จะเปลี่ยนไป โดยคำกล่าวของทรัมป์ที่กล่าวมานี้นะครับ สะท้อนถึงคำเตือนของทรัมป์ก่อนเข้ารับตำแหน่งว่าจะเกิดหายนะครั้งใหญ่ หากไม่สามารถบรรลุข้อตกลงหยุดยิงได้ภายในวันที่ 20 มกราคม 2568 ที่ผ่านมา ก็คือวันที่ Donald Trump รับตำแหน่งประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับ และทรัมป์ได้กล่าวในครั้งนี้เพิ่มเติมว่าฮามาสจะได้รู้ว่าฉันหมายถึงอะไร พวกนี้เป็นพวกป่วย และพวกเขาจะได้รู้ว่าฉันหมายถึงอะไร ในวันเสาร์นี้เวลาเที่ยงวัน พวกเขาต้องปล่อยตัวประกันออกมาให้หมด โดยจนถึงขณะนี้นะครับ กลุ่มฮามาสได้ปล่อยตัวประกันชาวอิสราเอลไปแล้ว 16 คน ภายใต้ข้อตกลงระยะแรกนะครับ โดยแลกกับการที่อิสราเอลปล่อยตัวผู้ต้องขังชาวปาเลสไตน์หลายร้อยคน นอกจากนี้ยังมีการปล่อยตัวประกันชาวไทยอีก 5 คน ภายใต้ข้อตกลงข้างเคียงด้วยนะครับ โดยผู้คนที่เหลืออยู่ในฉนวนกาซาคือประมาณ 73 คนนะครับพี่น้อง ที่ตัวประกันที่ถูกกลุ่มฮามาสจับตัวไปจากทั้งหมด 251 คนที่ถูกกลุ่มฮามาสจับตัวไประหว่างการโจมตีเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปี 2023 ซึ่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสดังกล่าวได้รุกโจมตีภาคใต้ของอิสราเอลส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ 1,200 คน และจับตัวประกันอีก 251 คนทำให้เกิดสงครามขึ้น โดยหนึ่งในนั้นรวมถึงศพของผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 34 คน ที่ได้รับการยืนยันจากกองทัพอิสราเอลนะครับ โดยข้อตกลงหยุดยิงและการปล่อยตัวประกันในเฟสแรกนี้จะมีชาวอิสราเอลทั้งหมด 33 คน ถูกกำหนดให้ปล่อยตัวในช่วงแรกของข้อตกลงนี้ โดยการเจรจาเกี่ยวกับการปล่อยตัวประกันเพิ่มเติม และการถอนทหารอิสราเอลออกจากฉนวนกาซาเป็นส่วนหนึ่งของขั้นตอนต่อไปของข้อตกลง และอย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโฆษกทางทหารของกลุ่มฮามาสนายฮุดไฮฟาคารุตหรือที่รู้จักกันในชื่ออาบูโอเบดากล่าวว่าอิสราเอลไม่ได้ปฏิบัติตามพันธกรณีภายใต้ข้อตกลงหยุดยิงเมื่อช่วง3 สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยอ้างว่ากองกำลังป้องกันอิสราเอลนั้นขัดขวางการส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปในฉนวนกาซาและมุ่งเป้าไปที่ชาวปาเลสไตน์ที่กำลังเดินทางกลับไปยังตอนเหนือของฉนวนกาซา เราขอเน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นของเราต่อข้อตกลงนี้ตราบใดที่กลุ่มยึดครองยังคงยึดมั่นตามนั้นโฆษกของฮามาสกล่าวเสริมนะครับและในถ้อยแถลงฉบับการต่อมาของฮามาสนะครับระบุว่ากลุ่มฮามาสระบุว่าเขาพร้อมที่จะปล่อยตัวนักโทษทันทีหรือตัวประกันทันทีหากอิสราเอลยุติการละเมิดที่เห็นได้ชัดโดยระบุว่าพวกเขาตั้งใจประกาศเรื่องนี้ล่วงหน้า 5 วันก่อนที่จะปล่อยตัวตามแผนเพื่อให้ผู้ไกล่เกลี่ยมีโอกาสเพียงพอที่จะกดดันให้กองกำลังยึดครองหรืออิสราเอลปฏิบัติตามพันธกรณีเพื่อเปิดโอกาสให้ดำเนินการแลกเปลี่ยนนักโทษได้ทันเวลาหากกองกำลังยึดครองปฏิบัติการตามพันธกรณีและการประกาศดังกล่าวนั้นกระตุ้นให้นายเบนจามิน เนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลเลื่อนการประชุมที่วางแผนไว้ของคณะรัฐมนตรีด้านความมั่นคงระดับสูงและรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนายอิสราเอลแคทได้สั่งให้กองทัพอยู่ในภาวะเตรียมพร้อมสูงสุดและทางนาย Donald Trump นะครับยังกล่าวกับผู้สื่อข่าวในทำเนียบขาวด้วยว่าเขาอาจระงับความช่วยเหลือไปยังจอร์แดนและอียิปต์หากพวกเขาไม่รับผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ที่เขาต้องการจะย้ายมาจากฉนวนกาซาโดยอียิปต์และจอร์แดนเป็นพันธมิตรด้านความปลอดภัยของอิสราเอลมายาวนานและต้องการพึ่งพาการสนับสนุนการป้องกันประเทศและเศรษฐกิจของสหรัฐเป็นอย่างมากหากพวกเขาไม่เห็นด้วยฉันก็อาจไม่ให้ความช่วยเหลือ Donald Trump กล่าวตอบคำถามที่เสนอว่าเป็นไปได้นะครับทางอียิปต์และจอร์แดนนั้นได้เข้าร่วมกับประเทศอาหรับส่วนที่เหลือในการปฏิเสธข้อเสนอของทรัมป์ที่ให้ชาวปาเลสไตน์ทั้งหมดออกจากฉนวนกาซาและไปตั้งถิ่นฐานในประเทศอื่นแทนโดยเปิดโอกาสให้สหรัฐเข้ายึดครองฉนวนกาซาและพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ริมชายฝั่งใหม่ว่าอย่างนั้นนะครับพี่น้องต้องรอดูนะครับว่าฮามาสจะปล่อยตัวประกันออกมาภายในเที่ยงวันเสาร์หรือไม่ตามคำกล่าวของ Donald Trump นะครับพี่น้องและคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อให้พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ